ありがとう、リゾットマニア。
นี่คือบาร์หอยนางรมสไตล์ญี่ปุ่นที่มีเชฟชาวญี่ปุ่นมาทำให้หอยนางรมที่เนี่ยส่งตรงจากญี่ปุ่นแค่หนึ่งวันเมนูของหวานยังใส่หอยนางรมอ่ะ
แถม ขนาด ร้านนี้ชื่อว่า Oyster Mania เขาเป็นบาร์หอยนางรมซ่อนตัวอยู่ในซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ด
มาร้านเนี้ยห้ามพลาดหอยนางรมที่ร้านเขามีหลายสายพันธุ์มาก
โชคดีที่ตอนไปเขาเป็นช่วง happy hour พอดี
ได้มาตัวละ เก้าสิบเก้า บาท เมนูที่ร้านเขามีทั้งแบบคอร์สและ à la carte มาด้วยซุปหอยตลับเป็นรสชาติที่แปลกใหม่จะออกไปทางเค็มแต่ว่าดื่มง่ายนางรมคือตัวยังใหญ่แล้วก็สดมาก
เปิด หอย
จะบีบเลมอนใส่โชยุหรือใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดสีเหลืองที่เป็นสูตรของทางร้านก็คือดีไปหมด แล้วมันเลิศตรงที่ร้านเขา create เมนูหอยนางรมมากอันนี้เป็นข้าวห่อไข่สตูลิ้นวัว
อย่างอัน
top ด้วยหอยนางรมชุบแป้งทอดจะมาทำให้ดูตรงโต๊ะเราเลยดูดิทุกคนไข่คือนุ่มแล้วจุยซี่มากจานหนึ่งคือ
เชฟ ดู เอาจริง
portion แบบใหญ่อะมันละมุนไปหมดทั้งไข่ทั้งลิ้นวัวคือนุ่มแบบแทบละลายในปากที่ชอบความแปลกใหม่อะอยากให้มาลองคากิโกริของเขาเคยคิดว่าของหวานกับหอยนางรมจะเข้ากันได้
ใคร ไม่
แต่อันนี้คือแบบใหม่แบบสับทั้งหมด
มี
สาม แบบลองชิมแล้วชอบแก้วเขียวที่สุดอันนี้ชอบความเล่นใหญ่ของเชฟมาก
แล้ว
entertain เก่งที่หนึ่งซอสโต้มีความเค็มมันนัวเคี้ยวไปจะได้ความกรุบของปลาหมึกว่าพอใส่อะโวคาโดลงไปแล้วมันทำให้ละมุนขึ้นไปอีกเห็นว่าเขามีแซลมอนด้วยเลยสั่งมาแซลมอนคือสดบีบเลมอนลงไปเปรี้ยวสดชื่นมากเขามีหลายอย่างจัดมาเป็นแอปเปิลพายแอปเปิลนี่อย่างจุกกินกับไอติมวานิลาคือดีอะจริงคือเลิศนะเป็นบาร์หอยนางรมที่อาหารอร่อยบรรยากาศก็ดี
รี รู้สึก นี่ ลอง ของหวาน หน้า เอา เชฟ entertain เก่งเดินทางก็ง่าย
เข้าซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดสังเกตป้ายแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาร้อยเมตรก็ถึงแล้ว
เดิน